To
To you
you เอาเปล่า
เป่า
เปล่า
เป่าไหนอะไรเนี่ยเหรอ
สวยไหมฝอย
สวัสดีค่ะทุกคน อุ้ยวันนี้มันเกิด Mong นะคะ แต่นี่เป่าเทเป่าเค้กไปแล้วเหรอ
เป่าแล
เป่าแล้วอ่ะ
้ว
ทำไงดีอะ
เอาใหม่เลย เอาใหม่
โอ้ จุดใหม่เอาเทียนมาสิ
จุดใหม่เริ่มต้นใหม่
นั่นน่ะข้างหลังอ่ะข้างหลังไปไหนแล้วนู่นโอ้โห
อันนี้
โอ้ยเล็กมองเบาใหญ่อะ
เอ้ยเทียนน่ากลัวมาก
เอ๊ะ มองคอเทียนกลับบ้านดิ
อ่ะแล้วเราจะร้องเพลงให้ Mong ใหม่
อ่ะร้องเพลงให้
อ่ะ
Mong ใหม่
อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะกล้องเห็นปุ๋ยไหมเนี่ย
เห
เห็็นอ่ะ
น Happy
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 birthday
birthday
birthday to you
to you
Happy birthday
Happy birthday to
Birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
ขอบคุณครับโอ้ยเทียนใหญ่มาก เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย ระวังหน้านะ
เออ
รู้สึกจะเกิดหลายทีนะเนี่ย
อ่ะบอกอ่ะบอกอวยพรผ่านกล้องเลยค่ะอวยพรผ่านกล้องเลยค่ะ
โอ้โห นี่ Mong เป่าหมดเลยนะคะเนี่ยเทียนนี่ใหญ่มาก
อวยพรหน่อยสิคะ
อวยพรขอให้ Mong มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังสอบที่ไหนก็ติดหมดทุกอย่างค่ะ